ดังนั้นคดีน้องแตงโมเนี่ยผมถึงสบายใจเพราะอะไร เพราะว่า พอมาเจออธิบดีDSI ยุคปัจจุบันนี้มาเจอพี่ยักษ์ณัฐพลดิษยธรรม มาเจอชุดของน้องแตงโมมาเจอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่อง ท่านให้ความเมตตามากนะคดีน้องแตงโมนะ ผมบอกให้เลยว่า แม้ทั้งเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยท่านสนับสนุนเต็มที่นะ ผมประสานท่านเนี่ยท่านสั่งเลยนะ โทรไปกรมศูนย์เลยให้เปิดตู้ นี่คือความน่าชื่นชมนะที่เราได้เห็นDSIยุคใหม่ ปรากฏการณ์ยุคใหม่ซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าคนไม่ได้สัมผัสจริงๆ ไม่น่าเชื่อนะว่า มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ดังนั้นให้ทุกคนสบายใจได้เนาะว่า คดีน้องแตงโมเนี่ย ความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนใครจะโดนกี่คนนั้นอย่างที่ผมบอกว่า อันนี้ก็เดี๋ยวไปรอดูว่า จะมีใครโดนกี่คน อันนี้ตอบไม่ได้แต่อย่างน้อยสุดคือ ก็อย่างน้อยก็มีตำรวจที่ดีคนหนึ่ง ที่ไปยืนยันที่ศาลว่า ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผม ไม่เรียกค่าเสียหายกับผม แล้วก็เบิกความตามความเป็นจริงว่า ไม่เห็นน้องแตงโมตกท้ายเรือตอนไหน ในหนึ่งใน36ตำรวจ ก็ยังมีตำรวจที่ดีไปเบิกความต่อศาลอาญาว่า ไม่เห็นน้องแตงโมตกท้ายเรือตอนไหน พูดง่ายไม่พบน้องแตงโมตกท้ายเรือตอนไหน นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคน อันสัปดาห์หน้านะครับ วันอังคารก็รอดูนะ วันอังคารนี่ผมทำอยู่2เรื่องนะ เรื่องแรกคือพา พยานสำคัญไปพบ DSI ตอน 10 โมงเช้า แล้วก็มีการประชุมเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่จะมีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษคิส PS ตัวการใหญ่ของบุหรี่ไฟฟ้าเมืองไทยเป็นรายที่2จากนายซูนะครับเป็นรายที่2ของนายซูเพื่อให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษเพื่อที่จะทำการกวาดล้างกระบวนการนี้ให้สิ้นซาก นะครับดังนั้น ก็ให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ผมขอบคุณนักข่าวเนาะทั้ง PPTV เนาะ ทั้ง นักข่าวของ ปากแซบทั้งนักข่าวของ ช่อง 8นะครับ ทุกท่าน รวมทั้งช่องอื่นด้วยนะครับที่ ยังติดตามคดีน้องแตงโมไม่หยุดหย่อน สัปดาห์หน้าก็ สำคัญแล้วก็จะมีการ ลงเรืออีกรอบนะอย่าลืมจะมีการลงเรืออีกรอบหนึ่งแล้วนะ วันนี้พี่ยักษ์แจ้งว่า จะขอสนับสนุนเรือ ในการ เอาจุดตก ที่มีการกล่าวอ้าง นะครับนะ มาจำลองจุดตกทุกจุดตกนะครับที่มีการกล่าวอ้างนะอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการ ตัดประเด็นเรื่องจุดตก ให้หมดสิ้นไป ว่ามีการตกจริงหรือไม่หรือมีการเอาศพมาโยนนะหรือมีการอำพรางศพนะครับ นะอย่างไรนะอันนี้รอนะครับนะ รอแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวจะมีการตัดประเด็นเรื่องของ น้องแตงโมตกน้ำจริงหรือไม่แล้วก็มีการเอาศพมาอำพรางโดยการโยนศพทิ้งหรือมีการ นะ ศพลอยขึ้นเองตามธรรมชาติหรือไม่อย่างไร รอให้ดีนะครับนะ หลังเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการตัดประเด็นอันนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ ตัดให้สิ้นสงสัยไปเลย แตงโมภาคพิเศษให้ทุกคนได้ รับฟังนะครับนะเนื่องจากว่าคดีแตงโมเนี่ยนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะนะครับ ทุกคนที่ได้ดูอาจารย์ประเทศเมื่อสักครู่นะครับก็มีการ อธิบายน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ส่วนผมวันนี้ก็มา ต่อยอดนะครับเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ เป็นความลับที่ เก็บไว้มานาน หลายสัปดาห์แล้วนะครับพอดีไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็ ถือโอกาสมาไลฟ์สด พี่น้องประชาชนครับ เรามาพูดถึงเรื่องแตงโมกันดีกว่า นะ คดีน้องแตงโมมีการจ่ายเงิน 400,000 2 ก้อน นะ ในวันอังคารหน้านะครับ ผมจะนำ ผู้ที่เกี่ยวข้อง กับคดีน้องแตงโมนะครับ นะไปพบกับ ชุดคณะพนักงาน สืบสวนสอบสวนคดีพิเศษของ DSI นะครับในเวลา 10 นาฬิกาวันอังคารนะครับอังคารหน้านะ ซึ่งบุคคลท่านนี้ มีความลับบางอย่าง อยากจะไปให้การกับ ชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ DSI ให้ทราบ เรื่องแรกนะครับผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า มีการจ่ายเงิน 400,000 บาทโดย นายโรเบิร์ตนะ มีการจ่ายเงิน 400,000 เนี่ยนะครับ โดยมี ที่ปรึกษานักการเมืองชื่อดัง นะครับ เป็นผู้ที่ช่วยเหลือประสานงาน ในการจ่ายเงิน 400,000 นี้ให้กับ คุณชัยวัฒน์กับแม่แตงโม เพื่อไม่ให้มีการอุทธรณ์ ในคดีที่ตัวเองตกเป็นผู้ต้องหา ร่วมกับนายปอนะนายโรเบิร์ตกับนายปอ มีการจ่ายเงิน 400,000 บาทนะครับ ในการ ให้กับ ชัยวัฒน์โลมากุลกับคุณแม่แตงโม เพื่อไม่ให้มีการอุทธรณ์ คดีที่ตัวเอง สารภาพต่อศาลชั้นต้น ศาลจังหวัดนนทบุรีอันนี้เป็นเรื่อง ที่ เรื่องแรกเนาะที่อยากจะบอกทุกคนว่า เรื่องนี้ก็มันมีเบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงิน 400,000 บาท ที่มีการจ่ายเงินให้กับ ชัยวัฒน์ที่เป็นที่ปรึกษาของแม่แตงโมและแม่แตงโม นะครับ แล้วก็ 400,000 บาทเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะไปจ่าย ก็มีที่ปรึกษาของฝ่ายการเมืองเนี่ย เข้าไปประสานงานเข้าไปคนเจรจาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อให้มีการอุทธรณ์จนกระทั่ง ตัวเลขตกลงกันที่ 400,000 บาท 400,000 บาทที่2นะครับ ก็เป็น 400,000 บาทที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของน้องแตงโม ที่เป็นค่าที่ นะครับ ได้มาจาก เขาเรียกอะไรโมเดลลิ่ง ให้กับน้องแตงโม 400,000 บาท แล้วก็มีการ ถอนเงินออกไปนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่าอะไรเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ดีไอเขา เรียกมาสอบปากคำนะครับนะ ในขณะนี้เนี่ยนะครับ เราจะพบเลยว่า กลุ่มตำรวจภาคหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น พันตำรวจเอกวิชัย พันตำรวจเอกวิทิต ลูกน้องของปอ ภรรยาของปอคุณพิไทย หรือ ดาวแปดแฉก นะครับ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ดาวแปดแฉกหรืออ้วนดาวแปดแฉกนะครับนะ เป็นเด็กของ ผู้ง่ายเป็นเด็กของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ เป็นเด็กของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ย ชอบดื่มเป๊ปซี่เป็นชีวิตจิตใจนะ แล้วก็ใช้อภิสิทธิ์ในการที่ มีตำรวจผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็น backup ให้ สามารถที่จะล่วงรู้ข้อมูลอาชญากรรม ก่อนนักข่าวอื่นๆ ไปโรงพักที่ไหนก็ได้นะครับผู้กำกับต้องดูแลนะ แล้วก็ ผู้กำกับทุกโรงพักต้องรู้นะครับ ว่าถ้าอ้วนดาวแปดแฉกไปโรงพักไหนนะ ถ้าท่านไปซื้อเป๊ปซี่ไอ้อ้วนดาวแปดแฉกทานนะครับ ท่านจะโดนอ้วนดาวแปดแฉก บ่นนะครับ ผมจะบอกให้ เพราะอ้วนดาวแปดแฉกเขาไม่ดื่มน้ำไม่ดื่มน้ำเปล่าเขาดื่มเป๊ปซี่ อันนี้คือ กิจวัตรของอ้วนดาวแปดแฉก อ้วนดาวแปดแฉกมีทนายความก็คือทนายตุ๋ย นะครับ ก็คือทนายของแซน วิสาพัฒน์มโนมัย อ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยสนิทกับอาจารย์เดชา นะครับ เป็นอย่างมาก อ้วนดาวแปดแฉกสนิทกับตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับ นะ ชุดทำคดีแตงโม ดังนั้นเนี่ยนะครับ อ้วนดาวแปดแฉกมีการโทรหาน้องแตงโม ในเวลา 4:05 น.ผมก็แปลกใจว่า ทำไมอ้วนดาวแปดแฉกเนี่ยซึ่งเป็นนักข่าว สายอาชญากรรม ถึงไปขอเบอร์น้องแตงโมจาก นักข่าวคนไหนหรือ นะครับ ผู้จัดการละคร ที่ไหน ถึงโทรหาน้องแตงโมในเวลา 4:05 น. 4:05 น.มีผลอย่างไร สิ่งที่เราอยากถามอ้วนดาวแปดแฉกก็คือว่า คุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือตอน 4:05 น.คุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือ 4:05 น.ตำรวจมีการแถลงข่าวเมื่อ 26 เมษายน 2565 ว่าน้องแตงโมตกเรือเวลา 22.34.10 อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อ้วนดาวแปดแฉกต้องตอบคำถาม เอาเบอร์มาจากใคร และทำไมถึงโทรหาน้องแตงโม 4:05 น.รู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือทั้งที่ 4:05 น.ยังไม่มีข่าวน้องแตงโมตกเรือเลย แต่อ้วนดาวแปดแฉกโทรหาน้องแตงโม ไม่ใช่โทรแค่วันเดียวนะ โทรวันที่ 24 ด้วยวันที่ 25 ด้วยนะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของอ้วนดาวแปดแฉกเนาะ ส่วนที่เขาไม่มานะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะ เขาก็ให้ทนายความมาขอเลื่อนพนักงานสอบสวนดีไอนะครับ ไม่ใช่เขาไม่มาปากเปล่านะ เขาให้ทนายความมายื่นหนังสือนะครับว่าเขาติดธุระไม่สามารถมาได้นะครับอันนี้คือ ต้องเรียนก่อนนะครับว่า อันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมนะว่าดาวแปดแฉกเขาทำหนังสือมานะ ส่วนพันตำรวจเอกวิชัยณรงค์เนี่ย ก็ทำหนังสือมานะครับแล้วก็ชี้แจงมาด้วยแล้วก็ทำหนังสือมานะ